สวัสดีค่ะ พวกเรา H Y CHICKABOO BAND
จากโรงเรียนห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง
สำหรับบทเพลงแรก เจ็บนี้จำจนตาย
เราเคยดีต่อกันมาก่อน ไม่คิดเลยเธอจะทำ ใจของเธอทำไมมันต่ำ เธอทำกันลงได้ไง
เธอเป็นคนเริ่มก่อน ให้ฉันต้องร้อนต้องแรงกลับไป ไม่มีทางอภัย ฉันกับเธอขาดกัน
เธอไม่ต้องมาให้เห็น เธอไม่ต้องมาให้เจอกันอีก บอกกันดีๆ จะหาว่าฉันไม่เตือน
เจ็บนี้จำไปจนตาย เจ็บนี้ไม่มีวันลืม เพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ใจแหลกลานไม่มีชิ้นดี
เจ็บนี้รอวันเอาคืน เจ็บนี้แค้นทุกนาที ให้ฉันตายก็ไม่คืนดี ไม่ต้องมีเรื่องที่ดีหลงเหลือในใจ
เคยทำดีกับเธอเท่าไร จะขอร้ายคืนไปเท่านั้น ขอให้ทุกข์แบบฉันเหมือนกัน จะเอาคืนในสาใจ
เธอเป็นคนเริ่มก่อน ให้ฉันต้องร้อนต้องแรงกลับไป ไม่มีทางอภัย นับจากนี้ขาดกัน
เธอไม่ต้องมาให้เห็น เธอไม่ต้องมาให้เจอกันอีก บอกกันดีๆ จะหาว่าฉันไม่เตือน
เจ็บนี้จำไปจนตาย เจ็บนี้ไม่มีวันลืม เพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ใจแหลกลานไม่มีชิ้นดี
เจ็บนี้รอวันเอาคืน เจ็บนี้แค้นทุกนาที ให้ฉันตายก็ไม่คืนดี ไม่ต้องมีเรื่องที่ดีหลงเหลือในใจ โซโล่
เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ไม่มีวันลืมเพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ใจแหลกลานไม่มีชิ้นดี
เจ็บนี้ รอวันเอาคืนเจ็บนี้แค้นทุกนาที ให้ฉันตายก็ไม่คืนดี ไม่ต้องมี เรื่องที่ดีหลงเหลือในใจ
สำหรับบทเพลงต่อไป
แสงสุดท้ายค่ะ
รวมพ
มาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ แหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง
ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ
ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง จากที่ที่ความฝันนั้นรอเป็นเมืองตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ใต้ท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ฮิปฮอปโซโล่ ลิตาโซโล่
ชวมา
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวงานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลเกินหัวใจ
ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้ วไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางทุกที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไกลจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เอช วาย Chickaboo Band
ขอบคุณค่ะ
เรียนอาจารย์ห้วยยอดนะคะ น้องๆใช้แว่นเปลืองมากเลยค่ะ สองเพลงใช้ไปแล้ว เก้า อันนะคะ การแสดงดีมาก คุ้มค่าการเดินทางสุดๆ เป็นยังไงคะวันนี้ หนึ่งร้อย คะแนน ที่ซ้อมมาให้ทีมตัวเอง